สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนวินแล้วก็ channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมและวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามารับของนี่เลยครับผมหนึ่งครับเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อบาสนะครับฟรีเลยนะครับผมคุณผู้ชมชิ้นต่อไปครับผมนั่นก็คือกระเป๋า Xbox นั่นเองนะครับผมอันนี้เลยสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดสวมใส่ดูแล้วกันนะ นี่เลยครับผมคุณผู้ชมโอ้โห ตำแหน่งไม่ค่อยดีเลยว่ะแต่ถ้าตัวเล็กกว่านี้ก็น่าจะ work อยู่อันเนี้ย ชิ้นต่อไปครับคุณผู้ชมนั่นก็คือแว่นตา Xbox เลยนะครับผมอันนี้รับง่ายที่สุดในทุกอันแล้วนะครับผมอันนี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะพามารับทั้งหมด 1 2 3 ชิ้นนี้นะครับผมคุณผู้ชม map ที่ผมจะพาไปเล่นเลยนั่นก็คือ Dunking Simulator ครับผม map นี้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมกด play ไปเลย หลังจากที่เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมกดโค้ดไปเลยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นผมเป็นลูกบาสสีนี้นะครับผมเพราะว่าผมไปเล่น quest กับไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่ามันทำคลิปอีกคลิปหนึ่งได้นะครับผมแต่ไม่ครับผมคุณผู้ชมคุณไม่ต้องไปทำ quest อันนั้นก็ได้นะครับผมคุณใช้ลูกบาสเริ่มต้นก็ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมหรือว่าคุณจะไปทำ quest สำหรับตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับเป็นการเริ่มต้นนะหลังจากที่คุณเข้ามาแล้วนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชม 3 อย่างที่คุณจะต้องเอานะครับผมนี่เลยครับอันนี้คือกระเป๋านะครับคุณจะต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนคุณถึงจะได้ไอ้กระเป๋านี่มานะครับผมแล้วก็เสื้อตัวนี้กับแว่นอันนี้นะครับแต่แว่นอันนี้ครับง่ายนิดเดียวเลยที่ผมมันขึ้นว่าผมได้มาแล้วเพราะว่าวิธีการรับครับคือทำตามนี้ครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับขั้นตอนแรกนะครับผมคุณผู้ชมให้คุณเดินเข้าประตูสีม่วงตรงนี้เลยนะครับผมหลังจากที่คุณเข้ามานะครับผมมันจะ warp ให้คุณมาตรงนี้ หลังจากที่คุณ warp มาตรงนี้ คุณจะได้แว่นตาอันนี้ไปเลยนะครับผมโดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมคุณผู้ชม โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะ หลังจากที่มาถึงตรงนี้ครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมเดินไปหาผู้หญิงคนนู้นเลยครับผมเดินตรงไปเลย หลังจากที่เดินมาถึงนะครับผมคุณผู้ชมเดินเข้าไปชนแล้วก็กดตัว F ครับเขาจะให้ quest ของคุณมานะครับผม F ไปครับผมคุณผู้ชมแล้วก็กดโอเคนะครับผมสิ่งที่เขาต้องการทำเลยก็คือ dunk ให้ครบ 100%ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผมซึ่งมันโคตรจะง่ายเลยผมบอกเลย เห็นไหม นี่เลย 100% 1 ครั้ง กด spacebar ครั้งแล้วกดตัว E ตอนที่มันถึงตรงกลางนะครับผมคุณผู้ชมนี่ 100% ไปดิครับเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครบ 3 ครั้งแล้วนะครับ กด done ไป แล้วก็เดินกลับไปหาตัวผู้หญิงอีกครั้งครับผมโอเคครับกดตัว F ไปครับผมโอเคเขาบอกว่าให้เราทำลาย limited item นะครับ limited time นะครับแล้วก็มองหาแบบนี้ครับผมคุณผู้ชม นี่เลยมองหาที่มันเขียนว่า limited hop นะครับผมให้คุณเดินเข้าไปเลยครับ เพื่อเป็นการ dunk ใส่มันนะครับผมแค่นั้นเองโอ้ยโอ้ยกดผิด เฮ้ยเฮ้ยมีเส้นด้วยวะ limited ไปดิ เรียบร้อยครับผมก็คือคุณจะต้อง dunk ใส่เนี่ยครับมันมีหลอด HP อยู่นะครับผมให้คุณกระโดด แล้วก็ทำ damage ให้มันตายนะครับผมหลังจากที่มันตายนะครับ คุณก็กด done ตรงนี้ไปนะครับผมเสร็จแล้ว แล้วก็เดินไปรับ quest อีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับผมหลังจากที่คุณทำลายอันนั้นเสร็จนะครับ มากดตัว F ตรงนี้ครับผมแล้วก็กดโอเคไป มันจะให้คุณนะครับผมกระโดดตั้งแต่ตรงกลางนะครับคุณผู้ชมถึงตรงนู้น ซึ่งคุณผู้ชมจะไม่สามารถกระโดดได้อยู่แล้วครับผมกดอย่างเงี้ยปึ๊บมันไม่ถึงหรอกเห็นไหมคุณผู้ชมมันอยู่ไกล วิธีการนะครับผมคุณกดรีตัวละครคุณไปครับหลังจากที่คุณรีตัวแล้วนะครับผมคุณจะต้องมีเงินตรงนี้จำนวนหนึ่งเลยนะครับผมผู้ชมวิธีการหาเงินก็คือจุดเมื่อกี้นะครับให้คุณกระโดด dunk บาสไปเรื่อยๆนะครับผมคุณผู้ชมมันก็จะได้เงินมาค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากนั้นครับผมมาที่ตัวนี้นะครับผมที่เขาเขียนว่า stat นะครับผมเดินเข้าไปเปิ๊บคุณก็อัปเกรดตัวละครเลยครับนี่เลยคุณผู้ชมอัพพวกนี้ไปเลยครับโอ้โหเยอะเกินไปว่ะตังโอ้โห เอาอันนี้ก่อน แม่นยำเพิ่มมาเท่านี้ แล้วก็เอาอันนี้ โอ้ยมันขาดอีกนิดนึงว่ะเอานี้หน่อยนึง มันอันนี้คือไกลอันนี้คือไกลอ่ะโฟกัสอันนี้ก็ต้องใช้หาตังก่อนหาตังก่อนตาละ40กว่า โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัวไปหาตังแป๊บหนึ่งครับ อ่ะลองอัพเท่านี้ดู ลองอัพเกรดเท่านี้ดูนะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ผมไปเล่นเก็บตังค์มาผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ป่ะไอ้การ์ดนี่มันคืออะไรวะเนี่ยได้ตังค์ปะเนี่ยเดี๋ยวพอเลยลองมาดูว่า60 feet ได้ไหม60 feet มาตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะมันไกลนะ โอ้ยเชี่ยลูกบาสมึงแม่งเจ๋งว่ะไอ้เชี่ยไปนู่นแล้ว โห เฮ้ยยังไม่ได้กดอะไรเลยเหลือเชื่อว่ะโอ้โหโอกาสยังสูงอยู่เลยต้องอัพเต็มจริงๆว่ะฟาร์มอีกคุณผู้ชมรออะไรอ่ะยังไม่ได้ตังค์เพิ่มขึ้น ไกลแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว เออโห อ้าว ฮะ ใกล้แล้วไง นี่ไง ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหต้องแม่นเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมเล่นอันเนี้ย หู โอ้โห60ไปดิ67อ่ะผมเก็บตังค์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะเอาจริงๆนะครับคุณผู้ชมมัน อัปเกรดประมาณเท่าผมตอนนี้เลยก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณจะเอาชัวร์นะครับจริงๆอัพนี่อันนี้ไม่น่าได้แล้วเพราะว่าแพงเหลือเกินแต่นี่จริงๆควรอัพนะครับผมแต่คุณอัพประมาณผมก็ได้นะครับคุณผู้ชมอัพประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออัพ speed ไปสักระดับหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคไปคุณผู้ชมหลังจากที่อัพเกรดได้เท่านี้แล้วนะครับผมกด cancel ไปแล้วก็เข้าประตูนี้ไปเลยครับแล้วก็เดินกลับไปรับ quest กับผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมครับพอเดินเข้ามาแล้วนะครับผมเอ้าคุณผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้นะครับผมมันมอง quest ไม่เห็นนะครับผมเล่นตั้งนานมอง quest ไม่เห็นนะครับไม่เป็นไรคุณผู้ชมมันแปลว่าเสร็จแล้วนะครับคุณแค่ต้องการออกเกมเข้าใหม่เฉยๆนะครับผมแล้วก็เสร็จเลยเดินกลับไปคุยอีกรอบนึงครับผมได้2อย่างแล้วอันนี้ไม่น่าต้องเอามาคุณผู้ชมครับเดินกลับมาคุยที่ตัวผู้หญิงเลยครับผมกดตัว F ไปกดโอเคนะครับผมคุณผู้ชมคุณจะต้องเก็บ orb นะครับผมทั้งหมด10อัน orb ก็คืออันนี้นะครับผมเดินเก็บเลยครับ10อัน มาคุณผู้ชมหลังจากที่เก็บครบแล้วนะครับผมคุณกด done ไปครับแล้วก็เดินกลับไปหาไอ้หนุ่มนี่เลยโอ้ยน่ากดอันนี้จังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิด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 มันต้องกดตัว F นะครับผมโอเคกดตัว F ไปกดโอเคครับผมหลังจากนั้นครับผมเดินไปซื้อเลยครับผมเดินไปซื้อรองเท้านะครับมันเป็นการสุ่มนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมครับในการซื้อรองเท้านะครับคุณจำเป็นที่จะต้องมีเงินฟ้าตรงนี้ถึง 2,000 ถึงจะสุ่มได้ครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ผมเล่นๆไปแล้วผมได้มา 15,000 แล้วนะครับกดตัว B ไป สุ่มมันไล่ได้อันนี้แล้วครับผมคุณผู้ชมอันนี้ได้ยากปะวะได้ยากสุดแล้วเปล่าง่ายสุดหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมให้คุณกด done ตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็เดินกลับไปหาไอ้สาวคนนั้นเลยหลังจากที่เดินมาแล้วกดตัว F ไปครับผมปึ๊บ กดโอเคนะครับผมเขาจะบอกให้คุณ fire dunk นะครับผมก็คุณจะต้องใส่รองเท้าก่อนเลยคุณผู้ชมไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับผมโอเคกด equip รองเท้าไปครับผมโอ้โห สภาพ แต่มันเดินเร็วขึ้นแต่มันเดินเร็วขึ้นโอ้ย dunk ไปแล้วมันต้อง dunk on fire นะครับผมคุณผู้ชมก็คือกระโดดนี่ให้ไฟลุกแบบนี้นี่เลยเสร็จแล้วนะครับผมให้ไฟลุกแบบนี้แล้วคุณก็ dunk ไปนะครับผมกด done ไปครับฮะเดินกลับไปคุยกับตัวนี้เลยกดตัว F ครับกดโอเคไปคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผมอย่างต่อไปที่คุณจะต้องทำเลยนั่นก็คือ perform 5 dunk ในขณะที่คุณใส่รองเท้าอันนี้นะครับผมไปคุณผู้ชมกด dunk ไปเลยครับ ปั๊บ หนึ่งครั้งแล้วครับอันนี้2ครับผม3ครับผม4ครับผม เอาเบี้ยวเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชม5ครั้งครับกด done ไปเลยแล้วกลับไปคุยกับตัวนี้อีกรอบนึงนะครับผมคุณผู้ชมครับ quest นี้นะครับผมคุณเห็นวงสีแบบนี้ไหมครับผมที่มันเป็นคูณ2เงินนะครับผมกระโดดให้ได้ 100% นะครับผมคุณผู้ชม ไม่ต้อง 100% ก็ได้คุณผู้ชมครับ 80% ก็ได้นี่กดดันไปเลยแต่คุณก็จะได้ตังค์เยอะมากๆเลยโอ้ยเชี่ยกดผิดนี่เลยคุณผู้ชมได้ quest มาแล้วนะครับผมได้เบสมาแล้วคุณก็ได้เป็นเสื้อบาสสภาพไอ้เหี้ยคุณผู้ชมไม่ต้องทำ quest นี้ก็ได้นะครับผมแนะนำให้เก็บ Robux ไปซื้อที่ WinRocker Family ดีกว่านะครับผมเสื้อสวยกว่าเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะนี่แหละครับคุณผู้ชมได้กันมาแล้วนะครับผมสำหรับเสื้อไอ้ตัวนี้กับไอ้ของกระเป๋ากับแว่นที่เป็น Xbox นะครับผมได้มาแล้วนะครับสวยมากๆเลยเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบนะครับผมขอคน1ไลค์1แชร์1 subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวรกชน WinRockeR Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปใหม่นะครับลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นใครได้เมนแรกรับไปเลย20 Robux ส่วนไลฟ์สดทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสเวลา1ทุ่มนะครับผมแจก Robux เหมือนกันอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมรักทุกคนมากๆนะจุ๊บๆครับ